ยินดีต้อนรับกลับสู่GearheadGarage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถซีดานขนาดกระทัดรัด ที่ได้รับความคาดหวังมากที่สุดในปี 2026 Toyota Corolla รุ่นใหม่ล่าสุด Corolla เป็นรถที่อยู่ในวงการยานยนต์มาอย่างยาวนาน ด้วยชื่อเสียง ด้านความน่าเชื่อถือความประหยัด และความเหมาะคุ้มค่าแต่ในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับรถรุ่นนี้ไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องสมรรถนะ และความหรูหรา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณไปรู้จักทุกรายละเอียดที่ควรรู้เกี่ยวกับไอคอนรุ่นอัปเกรดนี้ เริ่มกันที่หัวใจของรถ เครื่องยนต์ และสมรรถนะ Toyota Corolla ปี 2026 มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานทุกรูปแบบในรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร Dynamic Force ให้กำลัง 169 แรงม้าแรงบิด 151 ปอนด์ฟุตแม้ตัวเลขอาจดูไม่สูงนักเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตแต่สำหรับรถซีดานที่เน้นความประหยัด และใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าสมดุลอย่างลงตัวเครื่องยนต์ตอบสนองดีเดินเรียบและมีการปรับปรุง เรื่องประสิทธิภาพความร้อนทำให้ประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษยิ่งขึ้น เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในบางรุ่นเกียร์ CVT ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้นลดความรู้สึกหน่วงเวลาขับขี่ส่วนเกียร์ธรรมดา ให้ประสบการณ์การขับที่เร้าใจกว่าเหมาะสำหรับผู้ขับขี่สาย Enjoy เปลี่ยนเกียร์แม่นยำ และคลัตช์ก็ตอบสนองง่ายไม่หนักมือ ไฮไลท์ของรุ่นปี 2026 คือการเพิ่มตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์แอคคินสัน 1.8 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ 134 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการเร่งในเมือง และยังให้ความประหยัดที่ยอดเยี่ยมโตโยต้าเคลมว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 52 ไมล์ต่อแกลลอน หรือประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรการสลับระหว่างระบบไฟฟ้า และน้ำมันทำได้ราบรื่น และระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับมาใช้ใหม่ Regenerative Braking ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่มองหาความเร้าใจ Corolla ปี 2026 มีเวอร์ชันสปอร์ตให้เลือกทั้งรุ่น Apex และ GR Corolla ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่จำหน่าย โดยใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 3 สูบ 1.6 ลิตร ให้พละกำลังกว่า 300 แรงม้า ใช่แล้วครับ 300 แรงม้าในรถ Corolla จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสมรรถนะจัดเต็ม ให้แรงบิด ตั้งแต่รอบต่ำและไต่รอบได้สนุกสุดๆ เหมาะกับคนชอบขับรถสปอร์ตตัวรถยังมีช่วงล่างแบบสปอร์ตเบรกใหญ่ขึ้น และชุดแต่งรอบคันที่ดุดันเสริมความมั่นใจเวลาขับด้วยความเร็ว การควบคุมและความนุ่มนวลในการขับขี่ของ Corolla ทุกรุ่นดีขึ้นมาก ด้วยแพลตฟอร์ม TNGA Toyota New Global Architecture ที่ใหม่ล่าสุดจุดศูนย์ถ่วงต่ำ และโครงสร้างตัวถังแข็งแรงกว่าเดิมทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจเข้าโค้งดีลดอาการโคลงของตัวถังได้เยอะมากรุ่นพื้นฐานก็ขับดีไม่ยวบหรือเด้งจนเกินไปเหมาะทั้งขับในเมือง หรือเดินทางไกล เบรกเองก็ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยใช้จานเบรกขนาดใหญ่ขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาต้องเบรกกระทันหัน หรือขับแบบสปอร์ตแป้นเบรกตอบสนองดีน้ำหนักพอดีมือเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ยกระดับการขับขี่ได้มาก เรื่องความประหยัดน้ำมันCorollaยังคงเป็นผู้นำในคลาสนี้รุ่นเครื่องยนต์ 2 0 ลิตรจับคู่กับเกียร์ CVT ทำได้ประมาณ 33 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 41 บนทางด่วน ส่วนรุ่นไฮบริดทำได้สูงถึง 52 mpg หรือกว่า 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากในกลุ่มรถซีดานขนาดกระทัดรัด มาดูภายในห้องโดยสารกันสักหน่อย ภายในของ Corolla 2026 เน้นความเรียบง่ายใช้งานได้จริง